หน้า 9 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องการหารยาวนะคะ โดยเหลือเศษเช่นเดิมค่ะ แต่รอบนี้ไม่มีตัวเลขใส่ให้เราไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องนำตัวเลขจากโจทย์มาใส่เองนะคะ 15 หาร 2นำตัวตั้งนะคะ มาใส่ไว้ในเครื่องหมายหารก็คือ 15 และ 2 คือตัวหารใส่ไว้หน้าเครื่องหมายหารนะคะ เสร็จแล้วท่องแม่ 2 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 16 เกินแล้วถอยกลับค่ะเหลือ 2 7 แล้วก็ 14 ใส่ไว้ด้านล่างนะคะนำมาลบกัน 5 ลบไป 4 เหลือ 1 ค่ะ ข้อนี้จึงได้ 7 เศษ 1 นะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า 16 หาร 3 เราก็นำ 16 ใส่ไว้ในเครื่องหมายหาร 3 ใส่ไว้ข้างหน้านะคะ ท่องแม่ 3 3 5 15 3 6 18 3 6 18 เกิน 16 ไปแล้วถอยกลับค่ะ เลยใช้ 3 5 ได้ 15 แล้วก็เอา 6 16 ลบ 15 นะคะ 6 ลบ 5 เหลือ 1 ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ 5 เศษ 1 นะคะ ทีนี้มาดูต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า 25 หาร 4 นะคะ เราก็นำ25 ใส่ไว้ข้างในเครื่องหมายหาร 4 ใส่ไว้ข้างหน้าค่ะ 4 5 20 4 6 24 4 7 28 28 เกิน 25 แล้วถอยกลับค่ะ ใช้ 4 6 ค่ะ 4 6 24 เสร็จแล้วลบกันค่ะ 5 ลบไป 4 ค่ะ เหลือ 1 2 ลบ 2 เหลือ 0 ข้อนี้จึงได้ 6 6 นะคะ แล้วก็เศษ 1 ค่ะ ครูปุ๋ยจะเริ่มไปไวขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆเจอโจทย์แบบนี้มาหลายข้อแล้ว ทีนี้มาดูต่อเลยค่ะ 29 หาร 5 ก็ 29 ใส่ไว้ด้านใน 5 ใส่ไว้ด้านหน้านะคะ 5 4 20 5 5 25 5 6 30 เกินไหมคะ เกินแล้ว ถอยกลับค่ะ ใช้ 5 5 นะคะ เป็น 25 นำมาลบกันค่ะ 9 ลบไป 5 เหลือ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 5 เศษ 4 นะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 38 หาร 6 นะคะ ท่องแม่ 6 6 5 30 6 6 36 6 7 42 เกิน 38 ถอยกลับค่ะ 6 6 36 ค่ะ ลบกัน 8 ลบไป 6 เหลือ 2 ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ 6 เศษ 2 ค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่ 6 นะคะ 30 หาร 7 ค่ะ 7 5 35 สังเกตไหมคะว่าครูปุ๋ยจะเริ่มจากการท่องสูตรคูณไปที่แม่ 5 เพราะว่าแม่ 5 เราจะท่องได้คล่องที่สุดใช่ไหมคะ เราจึงใช้แม่ 5 เป็นตัวยึดนะคะ 7 5 35 ถ้าเกินเราถอยหลังกลับ ถ้ายังไม่ถึงเรานับเพิ่มต่อ มันจะทำให้เราท่องได้ไวขึ้น แล้วก็คิดเลขได้เร็วขึ้นนะคะ 7 5 35 เกินถอยกลับค่ะ เป็น 7 4 28 เราใช้อันนี้ได้เลย ใกล้เคียงที่สุดนะคะ 7 4 28 ลบกันค่ะ0ลบ8ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจึงไปยืม เลข3นะคะในหลัก10เหลือ2อันนี้เอา1มาแปะหน้าจาก0กลายเป็น10นะคะ10ลบไป8เหลือ2ค่ะ2ลบ2เหลือ0ข้อนี้จึงตอบ4เศษ2นะคะทีนี้มาดูข้อที่7ค่ะเหลืออีก2ข้อจะเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาดูข้อที่7ข้อที่7บอกว่า35หาร8 8 5 40เห็นไหมคะถ้าเราท่องไว้ที่แม่5มันจะทำให้เรา คิดเลขได้เร็วขึ้นเกินถอยกลับค่ะ8 4 32อันนี้ใช้ได้นะคะเพราะใกล้เคียงที่สุดมันจะไม่เกินค่ะ8 4 32เอา5ลบ2เหลือ3ค่ะข้อนี้จึงตอบ4เศษ3ค่ะ ทันไหมคะเด็กๆถ้าไม่ทันก็กลับไปดูได้นะคะ ทีนี้28หาร9ค่ะ9 5 45เกินค่ะถอยกลับ9 4 36เกินไหมคะเกินถอยกลับอีกค่ะ9 3 27เราใส่3ไว้ด้านบน27ไว้ด้านล่างลบ8ลบไป7เหลือเท่าไหร่คะ8ลบไป7เหลือ1ค่ะ ข้อนี้จึงได้3เศษ1เสร็จแล้วค่ะหน้า9เดี๋ยวเราไปทำหน้า10กันต่อเลยนะคะ